สักครั้งดู เย้ยาฮู วันนี้ก็เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย แล้วก็ เกม Minecraft ที่ทุกคนรอคอยนั้น มันมาถึงแล้วครับ เออไม่ใช่ไม่ใช่กันเลยดีกว่า ด้วยการตัดไม้นี่ไงตอนที่เรา วันนี้เราก็จะไม่เอากล่องนั่นเอง เราจะเอาแค่แผนที่เฉพาะ จุดที่เราเกิดมีใช่ มีจุดที่เป็นเรืออยู่ตรงนั้นด้วยเนาะ มันจะเป็นซากเรือแล้วเราก็จะไปกู้เรือลำนั้นมา ก็มาหาของเนาะแต่ก่อนอื่นนี้เราก็ต้องทำไม้ก่อน อันนี้ก็คือไม้ไม้แฟรงค์ แต่ถ้าสมมติผมออกเสียงผิดนิดหน่อยก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ บางทีผมก็อ่านภาษาอังกฤษ ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ <laughs> บางทีผมก็อ่านภาษาอังกฤษหรือออกเสียงผิดไปหน่อยก็หวังว่าทุกคนก็จะเข้าใจนะ ยาฮูดำน้ำกันเลยว่ายน้ำ โอเคเราจะไปที่เรือลำนั้น แล้วก็เราก็จะขึ้นมาหายใจก่อน โอเค ใจได้นิดหน่อย เรือของเราอ่ะนั่นไงเรือ ก่อนอื่นนั้นเราก็ต้องหายใจก่อนหายใจก่อน เรือของเรา ดำดิ่งลงสู่พื้นโลก โอเคทีนี้เราก็จะว่ายน้ำไปทางไปทางกล่องนั่นเอง โอเคได้เมาล่อมาเยอะด้วย แต่ก่อนอื่นนั้นเราต้องรีบ รีบแล้ว รีบว่ายน้ำไปก่อน อุ้ยไม่ได้พายมัน มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เพราะว่าเกม Minecraft มือถือคือใช้ประตูไม่ได้เนาะ มันก็จะไม่เหมือนกับ Minecraft Java นะ อืมกดสองทีไม่ได้ สองทีเออ แบบนี้แหละ เนาะ เห็นมีประตูเปิดปิด เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย เกือบแตกแล้วทุกคน ทุกคน เราเกือบตายแล้ว ถ้าเราตายนี่เท่ากับว่าจบเกมเลยนะเนี่ย เฮ้ย เกือบไปแล้ว นี่เราจะไม่ตายเนาะ ไปครับนี้วันนี้เราจะต้องไม่ตาย อืม มีปลาโลมาด้วย ปลาโลมาสัตว์เรือ ออกซิเจน ออกซิเจน ใกล้จะหมดแล้ว โอ ทู เนาะ มันคือ โอ ทู ถ้าเป็น เอช ทู มันก็จะเป็น พวก water เนาะ Water ก็คือ H เอช ทู เอช ทู โอ เนาะ โอเค ตอนนี้ก็เราก็จะมาเอา เอาของมีเหล็กด้วยเยี่ยมเลย มีพวกนักกงนักเก็ตด้วย จะเอาไปแค่เหล็กพอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนสิเราจะไม่ตายเราจะไม่ตายภายในวันนี้ เฮ้ยเกือบไปแล้ว ไง โอเคทีนี้เราก็จะว่ายน้ำกลับบ้าน โอเคเราก็จะว่ายน้ำกลับบ้านแล้วก็เราจะ อยู่อย่างมีความสุขและปลอดภัยบนบนเกาะของเรา เนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีของอีกไหมนะ เพราะว่าผมก็แบบว่า ก็เฮ้ย มีเหล็กตรงนี้ด้วยเยี่ยม เดี๋ยวนี่จุดเดิมที่เรามาปะ เออนะ จะบอกว่า ตรงไหนเนี่ย ว่าฉันอยู่เกาะอ๋ออยู่ตรงนู้นนี่อยู่ตรงนั้นไงโอเค ทีนี้ก็เราก็จะเริ่มการภารกิจของเราเลยอ่า เฮ้ยอาหารหมดอีกแล้ว ให้ตายสิซาร่า อาหารหมดอีกแล้วเหรอ โถเอ้ย ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ เราก็จะทำอุปกรณ์ไปก่อนก็แล้วกัน โอเคเราว่าอือหือ ต้องมีของมันต้องมีว่ะ ถ้าของมันไม่มีไม่ได้ แล้วก็เราอาจจะต้องไปหาหมู่บ้านวีเวเจอร์ด้วยเนาะ โอเคได้มาเอามา โอเคอีกอันนึงก็ ค้าเป็นใหญ่ เราไม่ต้องใช้ดาบก่อนเนาะแรกๆเอ๊ะ ก็เราก็จะเอาอันนี้ออกไปเลย อันนี้ตอนนี้ เฮ้ยใกล้จะมืดอีกแล้วเหรอ ไม่เอาหน่า ตอนนี้ก็ต้องใช้โหมดวิ่งก่อน วิ่งไปเลย แต่ถ้า ปกติคือผมจะไม่ชอบวิ่งแบบนี้นะถ้าจะ เพราะว่าเดี๋ยวมันค่าอาหารมันจะลดเร็วมาก ค่าอาหารมันจะลดเร็วแบบควบๆสมมุติเราใช้ท่าวิ่งเนาะ กดสอง โอเค ผมก็จะสอนวิธีการสำหรับคนที่ เล่นโหมดมือถือแล้วก็ไม่รู้วิธีการว่ายน้ำให้กดตรงนี้สองทีแล้วก็กดค้างไว้เลย เมื่อกดสองทีแล้วเราก็จะอยู่ในโหมดว่ายน้ำนั่นเอง นี่ไงจะอยู่ในหนึ่งบล็อกเนาะ ตีแน่ คนที่ยังสงสัยอยู่นะ
ไป ไอ้น้องไปจิกจี้ตัวก้วนแม่ ก้าวไปเดียว
ใช่ ปล่อยปล่อยมันไปตั้งตา แล้วเงียบกัน เสียงไรเสียงดังเกตายอีก โอเคทีนี้ก็หลังจากนั้นเราก็จะมาเผาเนื้อกันเลย เผาเนื้อ เฮ้เราชอบวิ่ง เนาะโอเคอ่าได้เนื้อมาหนึ่งชิ้นกินอย่างอร่อยอร่อย อร่อยจัง โอเคทีนี้ก็ เราต้องรีบวิ่งรีบวิ่งหนึ่งรอบ อ่ะหนึ่งสองหนึ่งสองสามวิ่ง หลังจากที่เราวิ่งเราก็จะวิ่งกับหมูด้วย เออเจ้าหมูมาแน่มานี่ เป็นเนื้อของฉันซะดีๆ ตีเด็ก ตายซะ เฮ้ยอย่ามาถือพลั่วแถวนี้อย่าถือพลั่วแถวนี้โอ๊ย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 เออเออ พลั่วแถวนี้ทำไม อุ้ย ซิลทอสไอ้ยา มันมาพร้อมกับอุปกรณ์ที่ดีแล้วก็เราก็มีเลเวลหนึ่งด้วย เรา ยังไม่มีเอวิลเนาะ อีคลิปมั่งอีคลิปยั่ง มาดิอีคลิปเปอร์อีคลิปยั่งแกก็แค่อีคลิปยั่งนะ แกทำอะไรไม่ได้หรอก ไม่ได้เฮ้ยเออ แต่โชคดีนะมันในน้ำมันทำอะไรเราไม่ค่อยได้ อืม วิ่งไป แกจะมาบึ้มฉันเหรอ กระจือ เราอยู่ไกลกว่ายังไงมันก็โจมตีเราไม่ได้อยู่แล้ว โอเคไอวิกไอวิกนี่น่ะ ถ้าเราเจอเราก็ต้องรีบฆ่ามันทันทีไม่งั้นมันจะ regen regen ทำแบบนี้กับเรา วิ่งก่อนเด้อคอยวิ่งก่อนนะเด้อ กิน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 โอเคเมื่อเรากินเออ ไม่ ฉันตายเหรอเนี่ย เป็นไปไม่ได้น่ะ กลัวตายสิ แล้วของของเราอยู่ไหนเนี่ย จำได้ว่าเราอยู่ตรงไหนเนาะ หนูเสียดายอ่ะ ไอ้ที่ขุดซิลทัศ ซิลท็อตเอ้ยโอ๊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 ย เออวิ่งสิเออ รอใช้ทำไมล่ะ โอเค ไปตรงนี้ เอาอาหารด่วน ได้อาหารมาแล้ว แล้วก็วิ่งวิ่งสุดชีวิตเลย วิ่งหนีพวกซอมบี้ ซอมพวกซอมบี้เนาะ ไม่ใช่ซอมโบ้ อ่ะ วิ่ง กระโดด ดำน้ำ ว่ายน้ำ เมื่อเราว่ายน้ำ แล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาสิ กดวิ่ง ซอมบี้ โห ซอมบี้ โอ้ย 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 เอ้ย วิ่ง นี้แล้วก็เราก็ เราก็หาไม่เจออีกแล้ว โถ่เอ้ย ของเรา ของของเราอยู่ไหน บอกมาไอ้แมงมุมนั่งโง่ออกมา บอกมา ไม่งั้นฉันฆ่าแกตายแน่ ฉันเหลือคลิปอีกห้านาทีแล้วนะ ปะโถอ่อนนั่นไง แต่ไม่มีใครมาแอบ แอบจิกไปเนาะ เพราะว่าของนี้มันสำคัญแบบสุดๆเลย เขตเอาได้ที่คุณซีทอสคืนมา เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 อือ อือ มาดิ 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 กระโดดแบบคิดโชว์ นี่เด็ แล้วว่าเราจะเอาชุดเกราะทองมันมาด้วย มันก็เสียดายเนาะ ถ้าสมมุติเอาซอมบี้มัน โอเค เราจะฆ่าซอมบี้ชุดทองพวกนี้ เพื่อจะเอาชุดเกราะทองของมันมาเป็นของเรา นี่เด้อ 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 โอเคได้ชุดเกราะตรงตัวมาแล้ว แล้วก็ได้ enchant เนาะ โอ้ย ได้พลั่วมา พลั่วมัน มัน พลั่วนี้ใช้งานยังได้ดี มันก็คือพลั่วของเรานั่นเอง พลั่วของเราอยู่ไหนเนาะ โอเคอะ วิ่งออกมาก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้โห และทำไมซอมบี้ตัวนั้นมันถึงถึก ทนอะไรขนาดนั้น มีโพชั่น เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่านะ กินก่อน ขอกินก่อน เดี๋ยวค่อยสู้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยสู้นะ เดี๋ยวค่อยสู้ สู้ เดี๋ยวค่อยสู้ อยากจะสู้อีก อืม วิ่งไปก่อน วิ่งไปที่ตรงนั้นก่อน ไปที่พักของเรา โอเค รีบ รีบวิ่งไปเลย เหลืออีกสามนาที เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปกันเลยแล้ว โห ไปเถอะเอ้ย โอเค ทีนี้ก็ ผมไม่ได้เอาอะไรมา แล้วแถวก็คือเราแตก โห เราแตก พูดอย่างน่าสงสารเลย โห โอเค เอาพวกมา เอา pickaxe ออกมา เราจะว่าเรา อ๋อ นี่ไง flint โอเค เราก็จะเอาเหล็กนี่ จะเกะนะ นี่เราต้องวิ่ง แล้วทีนี้ก็กระโดดลงน้ำไปเลย ทีนี้ก็เราก็ต้องรีบไปเอาขวานมา เราต้องรีบวิ่ง โอเค หลังจากนั้นเราก็จะไปตัดไม้สักพักแล้วก็ คราวนั้นก็หาว่าเดี๋ยวค่อยงั้นผมต้องรีบวิ่ง รีบวิ่งสิ กดวิ่ง เออ มันต้องเป็นแบบนี้สิ ถูก โอเคอะ มาพอจำนวนก่อนก็แล้วกัน ขนาดนี้ก็น่าจะพอพอจะพอแล้ว นี่เป็นซิลทัศน์หนึ่งเนาะ โอ๊ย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 ติดติดติด โอเค ก็ ว่าเราจะให้มันเช้าก่อนแล้วก็ เฮ้ย ป่าสวอม ไม่ใช่สิ ไม่ใช่สวอมแลนด์ เป็นป่า เออเดี๋ยวก่อน เราอยู่อีกทางนึงนี่หว่า อืม กดแล้วก็วิ่ง วิ่งเลย super jump super jump เลยด้วย แล้วทีนี้ก็ กระโดดแบบ อ่า ทีนี้ก็ว่ายน้ำ ว่ายน้ำเก็บไป แล้วก็กิน กินอาหารไปเลยยำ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 อ่าว่ายน้ำต่อโอเค ทีนี้ก็เราก็มาถึงที่นี่ ก็เอาเหล็กเท่าที่เราจะหาได้มา ก็แบ่งออกมาหนึ่งอัน หนึ่งนี้ แล้วก็เอามาทำอันนี้ แล้วก็ใส่ไว้ในนี้ โอเค ทีนี้ก็ ผมว่า ก็ถึงเวลาแล้วเนาะ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน บ๊ายบาย